การทำดีนั้นยากและเห็นผลช้า แต่จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่าย จะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลัง ในการเสริมสร้างและสะสมความดี โรงเรียนบ้านคำบอนคุรุราษฎร์บำรุงตั้งอยู่เลขที่ สามสิบเก้า หมู่ สี่ ตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวมจำนวน เก้า ห้องเรียน ปัจจุบันมีนักจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนางดัฐาการพรหมประโคน ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรจำนวน สิบคน โรงเรียนได้ดำเนินงานตามแนวทางโรงเรียนคุณธรรมสพฐตามมาตรฐาน สี่ ด้าน ด้านที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน มีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนรู้และปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เน้นความสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม มีการสร้างหอพระพุทธรูปประจำโรงเรียน เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มีมาตรการการรักษาความปลอดภัย ติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อดูแลความปลอดภัยของนักเรียนและทรัพย์สินของทางราชการดำเนินการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด อาทิจัดทำจุดคัดกรอง จุดวัดอุณหภูมิ จัดหาที่ล้างมือให้เพียงพอต่อความต้องการ จัดทำสัญลักษณ์การเว้นระยะห่าง ตลอดจนสัญลักษณ์ในการขึ้นลงบันได เพื่อความเป็นระเบียบวินัย มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรมอย่างเป็นระบบและดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม จริยธรรมในแผนปฏิบัติการประจำปีโรงเรียนมีการประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการ พร้อมกำหนดพฤติกรรมเชิงบวก สร้างแกนนำ วางแผนจัดทำโครงการคุณธรรม โดยกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนไว้อย่างชัดเจน คุณธรรมอัตลักษณ์ มีวินัย ใส่ใจรับผิดชอบ รอบรู้ความพอเพียงมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง ผ่านจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ ผ่านไลน์ เพจ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์ของโรงเรียน ผ่านช่อง YouTube เช่น กิจกรรมภาพยนตร์สั้นเรื่องยอมรับที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เครือข่ายและการมีส่วนร่วม โดยประชุมรับฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการ สถานศึกษา คณะครู ร่วมกันกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับคณะครูในโรงเรียนในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โดยจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับโรงเรียนบ้านโนนศิลาราศี ซึ่งเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สี่ ดาว และโรงเรียนบ้านขุนด่าน เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก ทั้งกิจกรรมการปลูกต้นไม้ การปล่อยปลา ร่วมกิจกรรมการส่งเสริมการออกกำลังกาย เฝ้าระวังโรคระบาดกับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านอุดมศิลป์ ร่วมงานประเพณีกับชุมชน โครงการสปสช.จากเทศบาลตำบลโคกสูง ในโครงการป้องกันการจมน้ำในเด็กวัยเรียน แกนนำนักเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการ Stop Teen Mom และสร้างเครือข่ายกับบริษัทฟินิกซ์ในการเข้าร่วมโครงการ Paper X นำกระดาษเก่ามาแลกกระดาษใหม่ เพื่อปลูกฝังการอนุรักษ์การใช้ทรัพยากร ทั้งการคัดแยกขยะในโรงเรียน ตลอดจนการสร้างเครือข่ายกับสถานีตำรวจ ในโครงการคุณครูตำรวจแดมาให้ความรู้การป้องกันสิ่งเสพติดให้โทษกับเด็กๆมีการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา ร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัด วัฒนธรรมอำเภอ จนทำให้ได้รับเกียรติบัตรชุมชนคุณธรรมต้นแบบจากจังหวัดขอนแก่น ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา ทั้งวันเข้าพรรษา วันวิสาขบูชา วันออกพรรษา และจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ร่วมกับวัดอีสานบ้านคำบอน จัดกิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ อบรมธรรมะให้กับนักเรียน ตลอดจนเข้าร่วมโครงการสอบธรรมศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนจนทำให้โรงเรียนได้รับการยอมรับอาทิ รางวัลระดับชาติ ได้รับตาพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเมินคงสภาพรอบที่สอง โล่รางวัล โรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศทางกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กไทยสูงสมส่วน ไอ คิว อี คิว ดี จากกรมอนามัย ได้รับรางวัลเสมาปปสผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร มอบหมายแต่งตั้งคณะกรรมการมีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้คำบอลโมเดล ผ่านนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี มีวินัยใส่ใจรับผิดชอบ รอบรู้ความพอเพียง ขับเคลื่อนการบริหารงานคุณธรรมอย่างมีประสิทธิภาพ บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส และรายงานผลการปฏิบัติงาน ตลอดจนมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน ทั้งจัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ เผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน มีการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตนครองคนครองงาน จนทำให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอาทิครูผู้ฝึกสอนรางวัลเหรียญทองจากกิจกรรมการแข่งขันออโรบิกระดับชั้นป หนึ่ง ถึงชั้นป หก งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้ร่วมบันทึกเทปรายการพุธเช้าข่าวสพฐเกี่ยวกับการดำเนินงานแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ด้วยกิจกรรมภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้นได้รับรางวัลเหรียญทองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะระดับประถมศึกษารางวัลทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ดครั้งที่สิบระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยมและรางวัลการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับดีเยี่ยมด้านการบริหารการศึกษาจากเขตตรวจราชการที่สิบส องด้านที่สาม ด้านครู คณะครูเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐผ่านโครงงานคุณธรรมเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์สามารถเป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ถ่ายทอดแนวการดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมตลอดจนสร้างความร่วมมือทั้งเครือข่ายภายในโรงเรียนและเครือข่ายภายนอกสถานศึกษาเช่นการจัดกิจกรรม Open House จัดนิทรรศการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานและประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับจังหวัดคณะครูมีการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นเอาใจใส่จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติอาทิรางวัลระดับชาตินางพเยาวนารมได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนางสาวสุภัตราอาถนาครูผู้ฝึกสอนรางวัลเหรียญทองการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปัดติดระดับชั้นป หนึ่ง ถึงชั้นป สาม นายชาคิดอ่อนเบ้าได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยมและรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับดีเยี่ยมด้านการเรียนการสอนระดับเขตตรวจราชการที่สิบสองด้านที่สี่ด้านผู้เรียนนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์สามารถนำความรู้ที่ได้ไปบูรณาการออกแบบโครงงานคุณธรรมเพื่อแก้ไขปัญหาโดยโรงเรียนมีโครงงานคุณธรรมครบทุกชั้นเรียนดังนี้โครงงานจิตอาสาพาสะอาดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกปลูกฝังความมีวินัยความรับผิดชอบและความพอเพียงด้วยการทำความสะอาดคัดแยกขยะและนำกล่องนมถุงนมมาประดิษฐ์เป็นของใช้นำกระดาษมาปั่นเพื่อสร้างสรรค์งานศิลปะเปเปอร์มาเช่สร้างความสวยงามให้กับสถานศึกษาโครงงานโรงอาหารสะอาดปลอดภัยด้วยมือเราของชั้นป ห้า ปลูกฝังความมีวินัยช่วยกันทำความสะอาดโรงอาหารตลอดจนจัดทำน้ำยาล้างจานสูตรเข้มข้นเพื่อใช้ในการล้างภาชนะถาดหลุมให้สะอาดเพื่อความปลอดภัยโครงงานสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือจากมะกรูดของนักเรียนชั้นป สี่ ซึ่งจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดเด็กๆจึงอยากจะมีสิ่งที่คอยทำความสะอาดทั้งมือทั้งพื้นผิวสัมผัสที่ใช้ร่วมกันเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโดยเพิ่มวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่นคือมะกรูดทำให้สเปรย์มีความหอมสดชื่นโครงงานห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียนของนักเรียนชั้นป สาม มีการระดมสมองหาทางแก้ไขปัญหาห้องเรียนไม่สะอาดโดยแบ่งหน้าที่เวรประจำวันคอยรับผิดชอบทำความสะอาดแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบทั้งลบกระดานจัดโต๊ะกวาดถูภายในห้องและหน้าระเบียงโครงงานห้องน้ำสะอาดด้วยมือเราของนักเรียนชั้นป สอง ที่พบปัญหาการใช้ห้องน้ำยังไม่ถูกวิธีทำให้ห้องน้ำสกปรกไม่น่าใช้จึงร่วมกันทำโครงงานเพื่อแก้ไขปัญหาโครงงานเหลาทิ้งให้ลงถังให้เป็นระเบียบเรียบร้อยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโครงงานยิ้มง่ายไหว้สวยของน้องๆชั้นอนุบาลปีที่สามเป็นการปลูกฝังคุณธรรมการเป็นผู้มีระเบียบวินัยเจอหน้าต้องมีการยิ้มไหว้ทักทายกันโครงงานรองเท้าเข้าแถวแก้ไขการถอดรองเท้าไม่เป็นระเบียบของชั้นอนุบาลปีที่สองและโครงงานทิ้งขยะให้ถูกที่เป็นเด็กดีต้องทำได้ของน้องๆชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง หนึ่ง จากโครงงานคุณธรรมของชั้นเรียนต่างๆ ได้นำมาพัฒนาเป็นโครงงานคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ โครงงานจิตอาสาเสริมสร้างวินัย ใส่ใจรับผิดชอบ รอบรู้ความพอเพียง ซึ่งขับเคลื่อนโดยกลุ่มแกนนำอาสาวัยใส ที่ได้ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน คัดแยกขยะ นำถุงนมและกล่องนมมาประดิษฐ์เป็นผ้ากันเปื้อน ฉากสื่อการเรียนการสอน และมีการนำกระดาษที่ใช้แล้วมาสร้างสรรค์งานศิลปะเปเปอร์มาเช่ เด็กๆได้มีส่วนร่วมในการวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน มีการสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรม จากการดำเนินงานทำให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนทำให้มีผลงานเป็นที่ยอมรับทั้งผลงานรางวัลระดับชาติ อาทิ เด็กหญิงเบญจมาศสินสมุทรได้รับรางวัลเหรียญทอง จากกิจกรรมการแข่งขันแอโรบิก ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงชั้นป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า เด็กหญิงณภัสสรขุมดินพิทักษ์ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมสร้างสรรค์ภาพด้วยการปัดติด ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม และเด็กหญิงนีรชาดนตรี ได้รับรางวัลชมเชย นักเรียนพระราชทาน ระดับชั้นประถมศึกษาขนาดเล็กจากกระทรวงศึกษาธิการการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.สำเร็จลุล่วงได้รับรางวัลต่างๆ เป็นที่ประจักษ์และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้นั้น เพราะได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง พวกเราจะช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง เพื่อช่วยสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงให้เกิดขึ้นต่อเนื่องอย่างยั่งยืน